สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ โอ้ยวันนี้มีแดดนะคะ อยู่ที่ 6 องศากับวันจันทร์นะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้วันจันทร์เนาะ เมื่อเช้ายายก็ ไปเดินที่ร้านไทยในตัวเมืองเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้วันจันทร์ก็เลยไปซื้อกับข้าวว่าอยากจะกินอะไรบ้าง ก็ไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปเจอของโปรดนะคะ ไปเจอ ผักนะคะ แล้วก็ปลากระป๋องเนาะเพราะว่า จะได้มาตำน้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็ จะได้กินอาหารอร่อยๆเพราะว่าพรุ่งนี้ยายจะต้องเข้างานเนาะวันอังคารนะคะ ก็ตามปกติพรุ่งนี้กะเช้าเนาะที่สำคัญที่สุดเลยพี่น้องเจอทุเรียนด้วย <laughs> ได้ทุเรียนมา2บัวนะคะ ก็พอได้กินอยู่นะคะ วันนี้ เพราะว่า มันเหลือแค่อันเดียว เดี๋ยวยายจะมาพาไปดูค่ะ เพราะว่ายายอยากกินเนาะแล้วก็ได้เครื่องแกงมานิดๆหน่อยๆเผื่อว่า ได้ต้มได้แกงอะไรประมาณนี้นะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะพี่น้องจ๋า สิ่งที่ยายโปรดปรานมากที่สุดก็คือถั่วพูนะคะ พี่น้องยายเหมาเข้ามาเลยค่ะ ทั้งหมด5แพ็คนะคะ5แพ็ค เสร็จแล้วก็ได้ถั่วฝักยาวมานะคะ มาเอาไว้ผัดพริกขิงนะคะ ผัดพริกขิงถั่วฝักยาวเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือแป้งนะคะ แป้งฝุ่น เพราะว่ายายซื้อมาจากกรุงเทพมันเริ่มจะหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีแป้งทาหน้าเนาะเพราะว่ายายไม่ได้แต่งหน้านะคะยายก็ใช้แต่แป้งฝุ่นของเด็กเนาะนะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นขนาดนี้เนาะแล้วก็ได้ปลากระป๋อง มากระป๋อง4กระป๋องนะคะ ส่วนทุเรียนก็แค่นี้เพราะเดี๋ยวจะกินนะคะ กินทีละนิดนะคะ เพื่อจิตแจ่มใสพะนะเสร็จแล้วก็ได้ เพราะว่า ยายไปคนเดียวนะคะยายจะซื้อไม่เยอะ นี่ก็จะเป็นแค่ของเบาๆเนาะ ส่วน อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะของประเทศเวียดนามนะคะ พี่น้อง ยายเอาไว้ทำอาหารเช้านะคะ มีหลากหลายจะทำปอเปี๊ยะก็ได้อะไรก็ได้เนาะ เราก็มีหลายอย่าง ก็เก็บไว้นะคะ เสร็จแล้ว ทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะกินให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวคุณตาเขาจะเหม็นนะคะ เพราะว่ายายเอามานิดเดียวเนาะ <laughs> ยายก็ เวลา ที่มันไปซื้อเพราะว่าแป้งฝุ่นมันหมดนะคะยายไม่ได้ใช้เครื่องสำอางเนาะส่วนมากยายจะใช้ของเด็กนะคะ เป็นพวกจอห์นสันเป็นพวกแป้งแคร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะหน้ายายใช้แต่แป้งมากับลูกเนาะก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรนะ ส่วนทุเรียนก็กินนะคะ กินก็คือไม่ให้อดแต่เราไม่ได้กินมากนะคะ ยายไม่ได้กินเยอะนะคะ ยายกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เพราะเราฉีดอินซูลินเนาะถ้ายิ่งน้ำตาลลดเนี่ยทุเรียนก็จะช่วยได้แต่ไม่ได้กินเป็นแบบโอ้โหแบบอร่อยอะไรอย่างนั้นนะคะ พี่น้องก็คือกินกินนะคะ กินพอน้ำตาลมันลดเราก็กินทุเรียนนิดๆหน่อยๆก็คือไม่อดแต่เรากิน แค่นิดเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ทำอย่างอื่นหรือไม่ก็ใส่ช่องแข็งไว้อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าทุเรียนกับฝรั่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะเขากลัวเหม็นเนาะ <laughs> ส่วนเดี๋ยวยายจะตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลากระป๋องกับน้ำพริกปลาร้าเอามารวมกันเนาะถ้ามีปลาก็ปลาร้าโรยนะคะพริกป่นโรยนิดนึงยายจะชอบกินแบบนี้ จิ้มกับถั่วพูสดๆพี่น้องยายชอบชอบนะคะ แล้วก็กินสดๆก็ได้เนาะเพราะมีประโยชน์หลายอย่างนะถั่วพูวันนี้ยายกะว่าจะไปเอาสะเดานะคะ แต่สะเดาอ่ะยังมาไม่ถึงนะคะ ยังมาไม่ถึงประเทศเยอรมัน สะเดาสดๆนะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าวันไหนวันหยุดอ่ะก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมาเป็นล็อตเนาะ ของอาหารร้านไทยเนี่ยเขาจะมาทุกวันจันทร์เพื่อทยอยส่งร้านอาหารที่เขาเปิดเป็นร้านอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นของ มันก็จะมาทยอยมาแล้วก็ พอวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอย่างเงี้ยก็จะหมด นะคะเขาก็จะมาเป็นล็อตล็อตก็คือทุกวันจันทร์รถจะมาส่งของ ก็เลยไปได้ทุเรียนและได้ของ แต่ถ้าไปเช้าหน่อยก็จะได้เยอะนะคะ แต่ยายไม่ได้สนใจอย่างอื่นเนาะยายสนใจแค่ ถั่วพูกับทุเรียนนะคะ เพื่อหวังจะตำน้ำพริก โอ้โห พี่น้องเอ้ยปลาร้าน้ำปลาร้า บ้านยายไทยๆก็ปลาร้านะคะ เอาปลาร้าที่เป็นขวดก็ได้พี่น้อย ใส่ปลาร้าเข้าไปใส่ชูรสนะคะ ใส่ น้ำปลานิดนึงนะคะ แล้วก็บีบมะนาวน้อยหนึ่งถ้ามีเนื้อปลาก็เอาใส่ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็พริกป่นโรยพี่น้อง กินแบบ คนเหนือ กินแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ตำน้ำพริกปลาทูหรืออะไรก็ไม่ได้ตำนะคะ ก็ดัดแปลงเอาพี่น้องเอ้ยมันแซ่บอย่าบอกใครเลยล้างถั่วพูให้ดีแล้วก็แช่ใน ตู้เย็นนะคะ พอเราจะกินแล้วก็ มากิน แล้วก็กัดถั่วพูกิน อร่อยนะคะยายชอบชอบนะ แล้วก็ เมื่อเช้าคุณตาก็ไปตลาดแกก็ไปซื้อหมูสามชั้นมาให้ยายก็ว่าเดี๋ยวจะผัดพริกขิงไว้ เพื่อพรุ่งนี้เลิกงานมาก็จะได้กินนะคะ ก็จะมีเมนูรองรับไปจนกว่าจะถึงยายจะทำงานตั้งแต่พรุ่งนี้เนาะ วันที่ 11 นะคะ 11 12 13 14 15 16 ทำถึงวันที่ 17 นะคะ 11 ถึง 17 7 วันนะคะ ก็ ต้องไปคอยลุ้นกันต่อว่าจะเจอกับอะไรบ้าง นะคะ ก็ต้องไปสู้ต่อ ชีวิตยายไทยๆต้องสู้ต่อค่ะพี่น้อง ถ้าไม่สู้ต่อไม่ใช่ยายไทยๆนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณยายไทยๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่ายายจะทำน้ำพริกปลาร้าแบบไหนง่าย ๆนะคะ พี่น้องไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย เดี๋ยวยายจะทำให้ดูนะคะ เป็นคลิปช็อตนะคะ อร่อยพี่น้อง เพราะว่าบ้านยายไทยๆเขากินกันแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีปลาร้าสำเร็จเนาะสมัยก่อนมันไม่มีปลาร้าสำเร็จเราต้องเคี่ยวปลาร้าเองใช่ไหมแม่คุณยายไทยๆพาทำเนาะมันจะไม่มีปลาร้าสำเร็จเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้หลายยี่ห้อใช่ไหมมันก็อะไรที่พอเราจะกินได้เป็นปลาร้าเนี่ยมันก็แซ่บอยู่แล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเอ้ยยิ่งได้สะเดายิ่งเหมาะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไปไม่เจอสะเดานะคะ แต่ไม่เป็นไร เอาไว้อาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้า แล้วที่อาทิตย์หน้าวันหยุดเราค่อยไปดูว่าจะมีสะเดาหรือเปล่า แล้วก็ค่อยกินสะเดา ถ้ายายเป็นคนที่ชอบกินสะเดา ไม่รู้สิชอบกินมะระชอบกินสะเดาทีนี้มันไม่เจอไง แต่ถ้ามันเจอยายก็จะเหมาเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็มาใส่ช่องแข็งไว้ กินแล้วเราก็ค่อยเอามาเนาะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่มันไม่มีนะคะ บางร้านเขาก็ไม่ได้เอามาขาย เพราะว่ามะระมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะคะ โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยดูติดตามว่ายายจะทำน้ำพริกปลาร้าแบบไหน โอเคนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye. เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เจอกันเช้าที่สนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ต ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พลังบวกคนนี้สู้เสมอ เราพร้อมสู้ ไปกับชีวิตที่กำลังแปรปรวน สู้ๆนะคะพี่น้อง เราจะสู้ไปด้วยกัน โอเคนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ อายุวัณโณสุขังพลังเนอะ